37 อีก 20 กิโลเมตร
สวัสดีครับ พอดีวันนี้ จะมารีวิวรถ Toyota อะไรนะ CHR
ใช่พี่
ใช่ไหม Toyota CHR เครื่องเท่าไหร่นะครับ 1,800 cc นะครับ
1,800 ครับ
โดยได้รับความอนุเคราะห์จากน้องกิฟต์เจ้าของรถนะครับ วันนี้เราก็ออกมาทำงานต่างจังหวัดกัน จุดมุ่งหมายของเราตลอดเส้นทางก็คือกรุงเทพ ชัยภูมิ แล้วก็อุดรธานีนะครับ ก็ต้องบอกว่า ปกติไม่ค่อยได้จับรถใหม่ๆเท่าไหร่ นะครับ ก็เลยวันนี้พอได้มาจับก็มีความรู้สึกว่า รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันก็ดีนะ feel การขับขี่มันเหมือนกับขับ Fortuner อ่ะ คือวิสัยทัศน์มุมมองท่านั่งความสูงของตัวรถคล้ายๆ Fortuner แต่ว่า ไม่ให้อาการกระโดดดีดเด้งเหมือน Fortuner อันนี้ถือเป็น SUV ไหม
เป็นครับ
เป็นแล้วใช่ไหม แล้วสำหรับเครื่อง 1,800 ในรถสมัยใหม่เนี่ยมันก็มีเทคโนโลยีอะไรให้มาเยอะแยะมากมายเลยดูด้านหน้าก่อนเลย ห้องโดยสารค่อนข้างสวยงามนะ เหมือนพิษนักบินเลย สวยงามมากพวงมาลัยมีปุ่มมัลติฟังก์ชันเยอะแยะไปหมดนะครับ ปรับโหมดการขับขี่ได้ทางด้านขวา เล่นเครื่องเสียงทางด้านซ้าย หน้าจอก็มีลูกเล่นมาให้จนเยอะจนมองที่จะลืมทาง มองจนลืมทาง ก็ตลอดระยะทางประมาณ 200-300 โลที่ขับมาก็ทดสอบมาอยู่ 2 โหมด ในรถเนี่ยมันจะมีมาให้ 3 โหมดก็คือมีสปอร์ต มี normal มี eco นะครับ ยังไม่ได้ลองโหมด eco แต่ที่ขับมาก็ลองอยู่ 2 โหมดคือโหมด normal กับโหมด sport ถือว่าเป็นรถที่ขับสนุก พอสมควรเลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโหมด normal หรือว่าเป็นโหมด sport ก็ตาม ก็ ไม่ถึงกระจี๊ดจ๊าดจนหลังแตะเบาะนะครับ แต่ก็ออกตัว ได้ทางใจ คันเร่งค่อนข้างเบา พวงมาลัยค่อนข้างเบา นะครับ ที่นั่งกระชับสบาย ขาเหยียดได้เต็ม ขาเหยียดได้เต็มที่เลย พวงมาลัยปรับได้4ทิศทางขึ้นลงหน้าหลัง ดึงออกดึงเข้าได้ง่าย ฉะนั้นเวลาพวงมาลัยมันปรับได้4ทิศทาง มันก็เลยทำให้การปรับสรีระท่านั่งมันทำได้ง่าย เพราะว่าคนขายาวๆ บางคนแขนก็สั้น บางคนแขนก็ยาว มันก็เลยปรับพวงมาลัยจังหวะช่วงยุบพวงมาลัยให้ได้ เมื่อกี้ตอนขี่มานะ ยืนพื้นอยู่ประมาณ 130 นะครับ ช่วงจังหวะยืนพื้น 120 130 กระชากเร่งแซงที่ 140 ถึง 160 เนี่ยทำได้ง่ายมากเลย แต่มันจะเริ่มอืดไปหลังจาก 170 ไปแล้ว นั่นหมายความว่าผมเชื่อว่ารถคันนี้มันจะวิ่งน่าจะวิ่งได้ถึง 200 ถ้ามีระยะทางลากไกลๆพอนะ แต่ว่า ข้อเสียหนึ่งเลยก็คือว่ามันไม่ค่อยมีเกียร์มาให้เล่นมากมายนะครับ จะเห็นว่าเกียร์เนี่ยมันจะมีแค่ P R N D แล้วก็ B เลย จังหวะเข้าโค้งลึกๆ เมื่อกี้ลองดึงมาที่ B ก็มี Engine Brake ช่วยฉุดขึ้นมานิดหน่อย แต่ข้อเสียก็คือว่าจังหวะที่เราจะออกโค้งแล้วจะปลดกลับไปที่เกียร์ D เนี่ย มันไม่มีตัวบากไม่มีตัวล็อก มันจะหลุดไปที่เกียร์ N เลย ฉะนั้นอ่ะคนที่จะเล่นเกียร์ออโต้ของเจ้า Toyota ตัวเนี้ยต้องคุมจังหวะเกียร์คุมน้ำหนักมือดีๆด้วย ไม่งั้นก็จะเวลาสับเกียร์ขึ้นเดี๋ยวจะกลายเป็นเกียร์ N นะครับ เก็บเสียงไหมเมื่อกี้นั่งมาเก็บเสียงไหมภายนอก
ได้อยู่
ก็ได้ระดับหนึ่ง คือเก็บเสียงภายนอกได้ แต่เสียงตัวเครื่องรถไม่ได้ยินอะไรเลย เงียบมาก นี่เครื่องเสียงติดรถมาให้ไหม
ติดครับ
เครื่องเสียงให้มาอลังครับเสียงดีเพราะเลย เชื่อมต่อ iPad เชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงกันเมื่อกี้เพลิดเพลินเลยทีเดียว ถือว่าดีเป็นรถดีรถขับสนุกครับสำหรับคนที่ ยังชอบอารมณ์สปอร์ตอยู่นะครับ แต่สำหรับคนที่ขับรถเก๋ง แล้วก็โดดขึ้นมาขับคันนี้เลยบางทีอาจจะมีเหวอๆไปบ้าง เพราะด้วยความที่วิสัยทัศน์แล้วก็ ตัวรถมันสูงกว่าเข้าโค้งลึกๆบางทีอาจจะดูเหมือนโคลงนะแต่มันก็ไม่โคลงหรอกมันก็เข้าได้เมื่อกี้ก็ลองเข้าโค้งมาที่170ดูก็ปกติดี ไม่มีอาการโยนนะครับ ก็โอเคช่วงล่างนิ่มนวล ช่วงล่างดี อัตราเร่งพอใช้นะครับ แล้วก็ ศูนย์ ถ่วงการควบคุมค่อนข้างนิ่ง ก็160 170ยังไม่มีโยนอะไร ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าเล่นอีกหนึ่งคัน วันนี้ก็เอามาฝากรีวิวสำหรับคนที่ไม่เคยใช้รถคันนี้มาก่อนนะครับ ก็ เอามาฝากกันเหยียบสนุกมาก แต่ว่าเราก็เหยียบมาแค่ไม่เกิน180เนาะประหยัดน้ำมัน เหยียบเบาๆ ไม่มีถนนให้เหยียบ เอามาฝากนี้นะครับ หลายๆ คนอยากให้เอามารีวิวให้ด้วยว่ารถมันวิ่งสนุกไหมขับดีไหมอ่ะโอเค ตอนนี้เจ้าของรถก็เริ่มนั่งเศร้าใจอยู่
ฮะ
หันไปดูหน้าครับ เพราะว่า หลังจากออกมาได้ไม่นาน Toyota Cross ออกมาแล้ว แล้วเมื่อกี้ตอนที่เราขับกันมาเราก็เจอ Toyota Cross ป้ายแดงด้วย
สวย
สีดำดุมาก
สวยมาก
สวยมากนะครับ มันแทบจะขายรถไปซื้อคันใหม่มาเลยทีเดียว แต่เอางี้กิฟพี่มีทางออกให้ เดี๋ยวเอาคันนี้มาเดี๋ยวกูผ่อนต่อ แล้วมึงก็ไปดาวคอร์สผ่อนใหม่ คือเราไม่ต้องดาวกันเลยไงเราส่งให้ผ่อนต่อเลยแต่ว่าพี่ผ่อนพอพี่ผ่อนหมดค่อยโอน ถ้าพี่ยังผ่อนไม่หมดยังไม่ต้องโอน ให้พี่ใช้ไปก่อน
ให้พี่ใช้ไปก่อน
แล้วก็ ไม่ค่อยกินน้ำมันด้วยนะ
ไม่กิน
ดูที่เกณฑ์น้ำมันนะ เราออกจากกรุงเทพนะ เราอ่านมาเต็มถังเลย แล้วเราก็เหยียบมา200กว่าโล ด้วยความเร็วประมาณ160 170นะ กินไปครึ่งถังเองอะ่ะ เนี่ยตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิแล้วมาทำงานกัน เดี๋ยวเรากำลังจะไปหาที่นอนที่ชุมแพขอนแก่นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางต่อไปที่จังหวัดอุดรธานี ก็ ดีอะแอร์เย็นมาก แอร์อยู่ที่กี่องศา 25 องศาเฮียแม่งหนาวยังกับขั้วโลกเหนือ หนาวมาก
มีข้อเครื่องเสียงเขามีข้อเสียนิดหน่อย
ว่า
ต่ออินเทอร์เน็ตไม่ค่อยได้
มันอยู่ที่โทรศัพท์มึงหรือเปล่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องเสียงเปล่า
เอ้ยลองต่อดูแล้วตอนที่พี่ไม่อยู่
ตอนช่วงขึ้นเขาอะนะ
ไม่ใช่เมื่อกี้เนี่ยตอนที่พี่ลงไปข้างนอกมา
ครับก็มาฝากกันแค่นี้ ก็สำหรับคนที่ชอบความเป็นสปอร์ตกึ่งออฟโรดนิดๆนะครับ ดูอยากดูแมนๆลุยๆแต่หรูหราแบบยานอวกาศนะครับ ก็
จัดเลย
น่าสนใจสำหรับรถคันนี้ และในอนาคตหน้าราคาตกแล้วใช่ไหม
ยังพี่ยังไม่ตก
เพราะว่า Toyota Cross มาเดี๋ยวคันนี้ก็ราคาร่วงหวบหวบก็ควรที่จะซื้อเก็บไว้นะครับ ถือว่าเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้อยู่แต่ข้างหลังนั่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ใช่ไหม
ได้อยู่พี่แต่ว่ามันเข่ามันติด
แต่ห้องโดยสารคู่ขับขี่กับผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยให้ดูช่วงขาเหยียดได้สุดมากนะ ลึกมากอ่ะ คือโอเคระดับหนึ่งเลยอ่ะก็โอเคครับสำหรับน้องๆที่ฝากมาให้รีวิววันนี้ ก็เอามาฝากกันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยวันหน้าเราจะเอารถลูกน้องมารีวิวกันไหม นะครับอ๋อลืมไปเมื่อทริปที่แล้วเราก็เอา Altis เอ้ยไม่ใช่เอา Vios ใช่ไหม Vios ปีไหนนะ
อ่า ปี16
Vios ปี 2016 ไปรีวิว
อ่า
Vios หวดชนะ Civic อ่ะ
วีออยใครพี่
Vios ของไอ้ก๊อฟเนี่ยแหละไอ้ป๊อปเนี่ยแหละ
อ๋อ
หวดชนะนี่ไม่ใช่ด้วยความบังเอิญนะ เราหวดขึ้นมาก่อนแล้วเราก็ปล่อยให้ Civic หนีแล้วเราก็หวดตามไปหวดแซงคืน Civic อีก ไม่ใช่ความบังเอิญ โอเคครับฝากไว้แค่นี้
เดี๋ยวเรามาดูความเร็วแบบนิดนิดหน่อยหน่อยๆแล้วกัน
ถนนแบบนี้เหรอ
นิดนึงกันนะนิดนึง
จริงเหรอเดี๋ยวจะเริ่มเร่งจาก แบบนี้ไม่ค่อยอยากเหยียบเลยอะ
อันนี้พี่วิ่งเท่าไหร่
ตอนนี้หน้าไมล์อยู่ที่116ครับ120 130เนี่ยขึ้นเร็วมากเห็นไหม
ใช่ขึ้นเร็วมาก แล้วระบบเบรกเป็นยังไงพี่
เบรกพอใช้ได้นะไม่ถือว่าดีมาก แต่ข้อเสียจริงๆเลยก็คืออย่างที่บอกอะการเล่นเบรกเพื่อใช้ engine อะการดึงรอบเบรกอะดึงรอบเกียร์ไม่ใช่ engine เบรกค่อนข้างต่ำฉะนั้นอ่ะรถตัวเนี้ยเหยียบง่ายพุ่งง่ายแต่ต้องอ่านไกลๆเลยแหละสำหรับการใช้ระยะเบรกฉุกเฉินนะ
อืม
และที่สำคัญคือมันก็ไม่มีเบรกมือมาให้ด้วย ใช่ไหม
ใช่ใช่
โดยปกติถ้ามีเบรกมืออาจจะแบบในกรณีฉุกเฉินนะทั้งใช้ทั้งดึงเกียร์
มีพี่
engine brake แล้วก็ดึงเบรกมือมาด้วย
มี มี
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
หมายถึงถ้ากดแล้วมันเป็นไง
ดึงขึ้นมันก็จะเบรกกึกเลย เป็นเบรกมือไปเลยพี่
ไม่แต่มันก็ไม่มีจังหวะเล่นหรือดึงแบบอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีมันดึง
ใช่ไหมมันเป็นไฟฟ้าใช่ไหมล่ะก็ไม่ควรใช้อ่ะ
ใช่ครับ
อัตราเร่งดีมากครับบอกได้เลย เดี๋ยวผมจะเร่งแซงให้ดู นี่ไม่ได้ดึงเกียร์ช่วยเลยนะ คือเหยียบพุ่งเลย ถือว่ารอบจัดใช้ได้เลยทีเดียวล่ะ ขับง่ายขับสนุกครับ เอาไปหวดเล่นๆขำๆได้ ไม่น่าเบื่อ แอร์เย็นนั่งสบาย จอดล้วงง่าย <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
จอดถ่ายรูปง่าย ให้เทคโนโลยีมาครบ มีระบบอะไรมาให้ด้วยนะ ระบบเตือนการชนใช่ไหม
ใช่ครับ
การชนหน้าหลังเลยป่ะ
อ่าใช่ครับหน้าหลัง
แต่ว่าเราไม่ได้ใช้เราปิด
ใช่
เราไม่อยากให้ใครมาช่วยเบรก เราเบรกของเราเองได้ เพราะว่าน้องเจ้าของรถบอกว่าเคยเปิดใช้แล้วพอมันใกล้แล้วมันเบรกกึกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมว่าคงจะเสียอรรถรสในการขับรถมุดช่องเล็กช่องน้อยพอสมควรเลยแหละ ปิดเพราะไม่ใช้ เราชอบกันแบบดิบๆ ที่ถ้าเราสามารถถอด ABS ออกได้ก็ถอดออกด้วย
ใจเย็น
ใจเย็น
<laughs>
โอเค บ๊ายบายครับ มาฝากกันแค่นี้ก่อน